สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ Hi everybody, how are you today? พี่กันเพิ่งเลิกงานนะคะ ก็เหนื่อยพอสมควรแต่พริกนี่เราต้องมา transplant นะคะ พี่กันจะพามา เปลี่ยนกระถางจากกระถางอันนี้มาใส่กระถางอันนี้นะคะ คือแบบว่าเขารากเขางอกแล้วนะอันนี้สิ รากเขาโป่งแล้วค่ะ เขาซอดมาที่ตรงนี้แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนกระถางให้เขาเนาะ นะคะ Hi guys, today I'm going to transplant my chilies and I'm going to show you how the step by step how I lay my plant pot to make my chili plants be beautiful นะคะ จะมาหามาชมว่าวิธีของพี่กันจะเอาอะไรลงไปบ้างที่จะทำให้ต้นพริกของพี่กันนี่สวยงามแล้วก็ออกดอกออกผลนะคะ โอเคค่ะเมื่อพร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะ If everyone ready, let's get started ค่ะเริ่มต้นเลยเนาะพี่กันก็จะใส่หญ้าแห้งเนี่ยนะคะ เพราะเวลาเราย่อยสลายเขาก็จะเป็นปุ๋ยให้ผักกันนะคะ I just use grass after the from the lawnmower cutting. I just save that and put the lay, the first layer. When it's become like softened or apart, then they will become like a plant food. Okay guys, that's the first layer. ขั้นต่อไปจะใส่ดินนะคะ นี่คือดินถุงเด้อ Next one, I just going to put my compost for the second layer นะคะ ใส่ลงไปเลย Just put them in. นี่เป็นกระถางใหญ่นะคะ This is just a big pot, about 40 liter, and then I'm going to show you how many plants I'm going to put in. โอเค ขั้นตอนต่อไปจ้า นี่ก็คือปุ๋ยสูตร 16 16 นะคะ เพราะว่าที่ใส่ตรงนี้ก็เพราะว่ามันจะเป็นปุ๋ยจะอยู่ได้ประมาณ 5-6 เดือนเฉลยก็จะช่วยทำให้รากที่เขาทะลุลงไปเนี่ยได้มีอาหารทานนะคะ หลังจากที่เขาโตพอแล้วนะคะ This one is fertilizers triple 16, which is very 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 good plant food. So I'm going to put them in for the first layer นะคะ เป็นชั้นที่ 3 ใส่ลงไปเลย Next one, I just going to lay the soil again นะคะ ใส่ดินลงไปอีกหนึ่งชั้นเป็นชั้นที่ 4 นะคะ The fourth layer.
Here you go. And I got chicken manure organic นะคะ มีปุ๋ยขี้ไก่ปลอดสารนะคะ พี่กันก็จะใส่เป็นชั้นที่ 5 นะคะ 4 หรือ 5 นะ 5 สิ A handful กำมือหนึ่งค่ะ ใส่ลงไป A handful กำมือหนึ่งค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยดินอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นชั้นที่ 6 แล้วเนาะ The sixth layer. So it's just like food after food after food really. So I make sure that my plants, chili plants, got plenty food in the pot. But at the same time, every 4 weeks, I just going to top up with a little thing, and I'll show you later in a minute. <laughs> ประมาณนี้ค่ะ Just about like so. On the very, very top layer, I'm going to put like fish blood and bone for the top layer before I put chili in นะคะ จะใส่ปุ๋ยกระดูกปลานะคะ 1 กำมือค่ะ ประมาณนี้เลย โอเค แล้วก็คลุกเคล้า Just smack that through like so นะคะ ประมาณนี้ โอเค ก่อนเราจะเอาต้นพริกลงนะคะ เราก็จะรดน้ำให้ชุ่มก่อนเนาะ แล้วก็พักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ I just going to soak this before I put the chili down and let them rest for half an hour. Okay guys, here you go. ค่ะ ก็พักไว้ครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็จะมาขุด กระถางนี้พี่กันจะลง 4 ต้นนะคะ เพราะว่าเขาเป็นกระถางที่ใหญ่มาก This one I'm going to put 4 plants in, chili plants, because this plant pot is rather big. So if you got smaller pot, one chili plant will do, but this one plenty, plenty root. รากสมบูรณ์มากค่ะ ใส่ลงไปเลย Like so. This plant pot is plenty food for this root to go down and eat it.
นะคะ กระถางนี้อาหารเพียบ So สี่ต้นลงไปเลย เวลาเขาโตก็จะแตกเป็นพุ่มนะคะ พอพี่กันก็เด็ดไปแล้วเนาะ เด็ดยอดทีเดียวพอค่ะ ทำให้กิ่งก้านแตกแขนง ครั้งเดียวพอนะคะ ถ้าหลายครั้งมันจะเยอะไปแล้วก็จะไม่สามารถ จะไม่แข็งแรงนะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ ตื่นเช้ามาตรงนี้แดดเขาจะได้จะแรงมากค่ะ First thing in the morning in this area is got very good sun shining, so I hope this to be grow very soon นะคะ ตรงนี้เป็นแดดดีค่ะตอนเช้าๆ พอตอนนี้ก็กี่ทุ่มละ 3 ทุ่มเนาะ ยังสว่างอยู่เลย <laughs> ที่อังกฤษนะคะ โอเคค่ะ เราไปดูความเจริญเติบโตกันในอีก 3 อาทิตย์นะคะ Come and see it in the next 3 weeks, guys. This is about 3 weeks old นะคะ อายุได้ 3 อาทิตย์นะคะ นี่ 3 อาทิตย์หลังจากที่พี่กันเอาลงกระถางนะคะ 3 weeks after I transplant, this one start to blossom already. เริ่มออกดอกแล้วค่ะ Beautiful. อุดมสมบูรณ์มากค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกแล้วค่ะ ในกระถางเขาเนี่ย อาหารเขาเพียบเลย ช่วงนี้พี่กันก็ให้แต่น้ำเขาอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ให้อย่างอื่น โอเค นี่อายุประมาณ 6-7 อาทิตย์ได้มั้งคะ เนี่ย พริกพวกเนี้ย หรือ 8 อาทิตย์นี่แหละประมาณนี้ รอดู รอดู รอดูว่าเขาจะดกจะให้ผลิตดอกออกผลให้เยอะไหมเนาะ โอเคค่ะ ว้าว นี่ได้ 12 อาทิตย์แล้วนะคะ เริ่มเป็นหมากให้แล้ว ดู ออกหมากให้ละ ดีใจจังเลย แล้วท่าทางจะดกด้วยนะคะ ตอนนี้ พี่กันก็ให้แต่ปุ๋ย ไอ้นั่นอะ ปุ๋ยนมเหรอ ปุ๋ยนมไข่อะไรพวกเนี้ย ปุ๋ยไข่ ปุ๋ยนม <laughs> ประมาณนั้นนะคะ สวยงามมากๆค่ะ โตแล้ว โตแล้ว กำลังออกดอกเพียบเลย แล้วก็ออกหมากด้วยนะคะ พี่กันก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วพี่กันจะมาอัปเดตเด้อว่าเขาจะดก เขาจะงาม แล้วก็จะแดงให้ไหมเนาะ สวย เนี่ยเริ่มออกหมากออก แล้วมาดูกันว่าครั้งต่อไปพี่จะทำอะไรนะ ตอนนี้ก็จะทำผสมผสานกันไปนะคะ จะเข้าป่า จะทำสวน นู่นนี่นั่นเนาะ นะคะ ก็แกนขอฝากไว้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ Hi guys, if you like my content, please subscribe, like and share. And don't forget to press bell so you won't miss my next clips. So next time we'll see what am I doing next, because I so busy. I doing so many <laughs> things, guys. I'm doing foraging, I do cooking, and at the same time I doing gardening as well. So I might cooking or I might do foraging next time นะคะ ก็แกนขอฝากไว้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ Hi guys, if you like my content, please subscribe, like and share. And don't forget to press bell so you won't miss my next clips. So next time we'll see what am I doing next, because I so busy. I doing so many <laughs> things, guys. I'm doing foraging, I do cooking, and at the same time I doing gardening as well. So I might cooking or I might do foraging next time, or even go gardening as well นะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วไงเราค่อยเจอกันคลิปหน้าเนาะ โอเค สวัสดีค่ะ แล้วค่อยเจอกันนะ สวัสดีค่ะ